ส่งกำลังใจให้น้องมายู แฟนๆแห่เป็นห่วง เมย์เฟื่องอารมย์ อัปเดตอาการป่วยน้องมายู เรียกได้ว่า สองแม่ลูกที่มีโมเมนต์น่ารักให้ได้ชมอยู่ตลอดสำหรับเมย์เฟื่องอารมณ์ และลูกสาวคนสวยอย่างน้องมายู ทั้งสองมักมีโมเมนต์น่ารักให้หลายคนต่างอิจฉา พูดได้ว่าน้องมายูยิ่งโตเป็นสาว ยิ่งสวยได้คุณแม่เต็มๆเลย แต่ล่าสุดคุณแม่เมย์ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพของน้องมายูที่กำลังฝืนยิ้มทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ที่โรงเรียนจนจบ แต่เจ้าตัวมีอาการป่วยโดยไม่บอกใคร คุณแม่เมย์ได้โพสต์ร่ายยาวว่า ฝืนยิ้มให้แม่หนึ่งรูป ก่อนที่จะบอกว่าหนูจะอ้วกแล้วหนูไม่สบาย ไม่ยอมบอกใคร กลัวไม่ได้แสดงกับเพื่อน พอโชว์จบ เจอแม่เลยรีบบอกให้แม่พาไปห้องพยาบาลเลย วัดไข้ได้ สามสิบแปด องศาจ้า สรุปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาล มายูป่วยรับเชื้อไวรัสตามรูปด้านในค่ะ รักษาตามอาการจะมีไข้สูง สาม วัน สู้ๆค่ะ